เออเชเช
It was at this moment that he knew. He fucked up.
สวัสดีครับวันนี้บันดงครับ ไปเจอในอันนึงมาใน TikTok เห็นเขาเล่นกันแบบว่า Imposter ในเกม Among Us แบบว่า สมมติมันก็จะมีแบบน้ำเปล่า แล้วก็มีคนที่ได้กินวอดก้าหนึ่งแก้ว
วอดก้า
เออ
อันนี้วิสกี้
อันนี้วิสกี้เมืองไทยเกมของเราก็จะเล่นกันว่า
มาประยุกต์เล่น เรามาประยุกต์เล่น
มึงว่าเราเล่นดีปะ
แล้วแต่ว่ะ
กูว่ามันต้องเล่น
อ่ะ เล่นกันละ
ไป
ประยุทธ์ไม่เล่น
อ่า
ไอ้เหี้ยเนี่ยฆ่าโควิดได้ ผมลูกเจ้าตาก
ผมลูกผมลูกพระเจ้าตาก
เจ้าตากถือดาบข้างไหน
ข้ารับตัว
ข้างเวียนใหญ่
อ่ากฎกติกาคือเราจะเทน้ำเปล่าทั้งหมดสี่แก้วแล้วก็เทเหล้าขาวหนึ่งแก้วโดยทีนี้เนี่ย
เอาเป็นเหล้าขาวสี่แก้วน้ำเปล่าหนึ่งแก้วแล้ว
รีบจบคลิปแบบไอ้สัส
เราก็จะเลือกแก้วของตัวเองพอทีนี้เลือกแก้วเสร็จปุ๊บยังไม่จบเราจะปิดตากันสมมติผมได้คนอ่ะเปรมได้คนแรกเปรมก็หยิบแก้วหรือว่าเปรมจะเลือกว่าเอ้ยเราพอใจกับแก้วนี้แล้วไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนหรือว่าเปรมจะเปลี่ยนก็ได้
อ๋อคือปิดตาก็คือจะไปหยิบของใครก็ได้
เออ
โอเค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 
เอาเราเล่นเลยดีกว่า
ห้ามดม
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 ใครดมสองเป๊ก
ไอสัตว์กูแน่
เอาไอ้กี้ไป
ไอ้กี้เปลี่ยนป่ะเปลี่ยนแก้วเปลี่ยนแก้ว
ถือไม่มา ถือไม่ใช่ปะ
แป๊บนึงแป๊บนึงมือจับแก้ว
จมูกนะ
มือจับแก้ว
ปิดจมูกไว้ปิดจมูกปิดจมูกไว้ปิดจมูกไว้
อ่า
น้ำสายแตกนะ
หนึ่งสองสาม
เย้ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเว้ย เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างครับ
กูเห็นแล้วว่าทำไมแก้วข้างหน้ากูน้ำมันนิ่งๆไว้สัตว์
ทีมงานรอบนี้เทกี่แก้ว
สองแก้วแค่
รอบนี้รอบนี้รอบนี้มีสองแก้วนะครับ
กูเมื่อกี้กูโดนคนเลือกก่อน
สามในสองอ่ะ
เสียงล่างมาทางกูนะเอาละเปิดตา
หนึ่ง
อ่ะเอามือเอามือไว้
ปิดจมูกปิดจมูก
หนึ่งสอง
ปิดตาทำไมกี่
เย้ ยังไงใครเดินบ้างยังไง ไอ้สามตัวนี้
กูปิดตาทำเหี้ยอะไรเมื่อกี้กูปิดตาเฉยเลย
มีใครจะหลับมาแก้วกูป่ะ
แซ่บหลาย
จวด
จวดจวดจวด
แก้แค้นแก้แค้น
เฮียถ้าเมื่อกี้ถ้าเมื่อกี้เป็นเหล้าขาวมัน เอาเรื่องอยู่อะ
เต็มแก้วอ่ะเต็มแก้ว
มึง มึงได้แค่ท่าไงมึงได้แค่เอาละมาสิมึงได้แค่ท่าไง
อักอะ
พอยังอ่ะ
ไว้หมดเล
เออ อีกสักสามรอบ
ถ้าตาต่อไปวันนี้โดนผลิตเบิ้ล ไปเอาอีกขวดมา
เออวะเอาวะแบบถ้าคนถ้าคนที่แบบว่าโดน
ไม่เอาไม่เอาไม่เพิ่มก่อนเลยเอาแล้ว
เรื่องว่าไอ้สัส
มึงกับกู
ใครใครใครหยิบก่อน
เอาเมื่อกี้
มึงกับกูต้องเลือกก่อน
สองคนเลือกก่อน
อ่ะ
มึงกับกูต้องเลือกก่อน
เฮ้ยมึงแก้วเดียวอยู่แก้วเดียวอยู่อย่าซึม
แกมันต้อง acting
เอออย่า acting เลยไอ้
ถ้าเหล้าล้วนๆนี่ตาย
เออตาย
น้องขอชีวิตด้วย
เฮ้ยมึงไม่คิดหรอว่าอันนี้อาจจะเป็นเหล้าก็ได้ไปแช่เย็นมา
เฮ้ย เหล้าแบบเปล่าใช่กูล่ะ
คอนเทนต์
เนี่ยน้อยๆเหล้าขาว
เออเออเออเอาเดี๋ยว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 
มึงจะมึงจะดูดิ
มึงอย่าคิดมากดิ
เออคิดว่า
เว้ย
โอเคหนึ่งสองสาม
ชีวิตมึง ชีวิตมึงจะเอารอดอย่างเดียวเลยไอ้สัตว์
เนี่ย
มา
ปิดจมูกกันปิดจมูกกัน
เดี๋ยวกันก่อนยกทุกคน
เชียร์เช
no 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 เช็ด
เช็ดเช็ด
เชดเชดเอาเชดเอาเชด
เช็ด
สามสองหนึ่ง
ไอเชษเออเชษเชษ
It was at this moment that he knew. He fucked up.
ซ่อมเมื่อกี้ซ่อม
โอ้โห โอ้โห
โอ้โห
โอ้โห โอ้โห
ไอเชษไอเชษ
เชด
ไอเชษ
ใครสลับให้กูวะใครมึงสลับให้กูวะ
ไอ้เหี้ย
กูไอ้กูกูมั่นใจว่าแก้วกูวันนี้เดียว
อ่ะ
ไม่ไม่นี่เว้ย
ไอ้ตั้มกูบอกนะ
อุ้ยแต่แม่งดูดูยากจริงแก
ยาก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 
กูรู้ว่า
แต่กูดูรู้ว่าแก้วมึงเหล้า
ไอ้ตั้ม ตะกี้ใครสลับกับมึงรู้ไหม
ใคร
กูเอาของมึงมา
มึงเอาของกูไปแล้วของกูของมึงอยู่ที่กูแล้วกูเอาของมึงอ่ะให้วลิศ
ใช่ อ้าว
แล้วกูเอาของลิศมา
เออ
แล้วมึงก็ให้กู
เออ ไม่กูให้เฟรม
แจ๋ว อ่ะ
โอเค
เอาไหมตอนนี้ไม่สลับป่ะ
อ่ะได้
เอาป่ะ
ไม่เอา
เอาได้เอา
ไม่เอา
มา
ไม่เอา
เอาป่ะเอาดิ
มา
มาดิ
ไม่เอากูไม่เอา
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมึงตามกฎดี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 กูไม่เอากูไม่เอา
ใจ ใจใจไม่ถึงใจไม่
เราไม่เอาเราไม่เอา
เอามามามา
ไม่เอา
ประชาธิปไตยเอาประชาธิปไตย
กูไม่เอา
เอาใครให้กินเลยยกมือขึ้น
ยกมือขึ้นโอเคหนึ่ง
มา ปิดจมูก
ปิดจมูก
โอ้
เร็ว
มีตายอ่ะ
อันนี้อันนี้กูไม่รู้นะว่าใครได้เพราะกูก็ลืมเหมือนกัน
กิน
เออกูกูไม่ได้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 ลินสองแก้วอ่ะ
เอายัง หนึ่งสองสาม
เฮ้ยจิบอ่ะเฮ้ยจิบอ่ะโอเค
อ่ะทุกคน
เอาไหมตอนนี้ไม่สลับ
กดดีตามกดดีตามกดดีกูไม่เอา
ใจไม่ถึงใจไม่
ไม่ใช่กูแล้วหนึ่ง
กูเนี่ยเฮียกู
กูเดิมเหรอ
เอาน้ำให้มันหน่อย
กู กู
มึงโดนด้วยเหรอ
เออน้ำตา น้ำตาไหลอ่ะ
เออเออเหี้ยเกือบเต็มแก้วไอ้สัส ไอ้เหี้ยเว้ย
กูเมื่อกี้เต็มเต็มเลย
เอาเมื่อกี้สามแก้วเหรอ
เออ
สามแหละ
เออเหมือนกูจำ
สามแหละ
โอ้
กองสามแหละไอ้เหี้ย
อันนี้คือนอนอันนี้โอ้โห
กูทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
ร้อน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 
แล้วมันดีอะ
แก้ว
เออตังเลย
มันมีแก้วเยอะอีกไอ้เหี้ย
โอ้โหอะไร
นี่คนโบนัสอ่ะ
ไม่แบบว่าแจ็คพอต
เมื่อกี้ใครโดนบ้างนะยกไปดิ
สามคน
เอาเรื่องกันเลย
เอาแม่สามคนไม่ต้องเราเลือกก่อนเราคนน้อยกว่า
มึงอยู่ระบบไหนเนี่ยไอ้สัตว์ อันแน่
ฉันเลือก
อันแน่
ชักมือชักมือ
เอายังไม่หยุดให้เขาเลือกก่อน
ว่าไม่ใช่ว่ะ
คือแปลกๆ
ว่าไม่ใช่ว่ะ กูพยายามอ่ะกูเนี่ยมึงฟังกูนะทฤษฎีกูนะกูพยายามดูจากการกระเพื่อมของน้ำเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งกินได้ไหมกูขอ ถ้ามันถ้ามันเต็มแก้วอย่างเงี้ยอย่างน้อยกูก็ได้ทำใจแล้ว ไปเรื่อยๆเลยไม่ต้องหยุดแล้วไม่มีพุ่ง แต่กี้กูจะ
อันนี้กูพุ่งเกินจะมาหยุดกูที
ช่วยกูได้มีลมลมปราณ ตอนนี้ไหม
ไม่คือ
คือใครอยากจะแลกอะไรกันไหม
ไม่ไม่แลกแลกไม่แลกแล้ว
ให้ให้ให้หมดดิ
เอาเอางี้ไม่แลกแต่มึงกล้ากินให้ของแก้วกูไหมล่ะแกะไปเลยของแก้วมึงกล้าไหมเอามึงกล้าไหม
กูได้อะไร
มึงได้ใจกู
เอาเอาทีละคนไหม
เล่นใจ
เออเดี๋ยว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 คนเนี่ยเอา
เราเหมือนลุ้นลุ้นทีละลุ้นทีว่าใครจะรอด
ว่าใครว่าใครได้เอา
อ่ามึงคนแรกเลย
มึงทำมึงพูดในสิ่งที่มันไม่มีทางทำได้ไอ้ที่เนี่ยมันทำได้มันกินบ่อยไอ้ที่อ่ะ
เก็บอาการได้ไหม
เอาไปแล้ว ไปแล้ว
ไป
ไม่หลอกกล้องเลย
เก็บอาการนะ ถ้าใครอาการออก
เก็บอาการ
โจ๊กโซคู โจ๊กโซคู
ตอนนี้กูพุ่งเกินมึงช่วยมาหยุดกูทีดิอย่ามัวแต่น้ำลายมึงลองมาหยุดกูทีนะพูดถึงแบงค์พันนะพวกมึงหมดแต่กูมีจะกี่ปีกูก็ไม่ตายมึงมาหยุดกูทีตอนนี้กูพุ่งเกินมึงช่วยมาหยุดกูทีดิอย่ามัวแต่น้ำลายมึงลองมาหยุดกูทีพูดถึงแบงค์พันนะพวกมึงหมด
ถ้าตาต่อไปวลิตโดนวลิตเบิ้ล ไปเอาอีก
เออเอาอะ
ก็ฝากไว้เท่านี้ครับสำหรับบันดงนะถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะครับ ก็วัยรุ่นบันดงมีเท่านี้แหละ
เด็กๆถ้าจะดูก็ให้ผู้ปกครองมาดูด้วย
ใช่
แต่ถ้าอยากกินก็ขอผู้ปกครองขอพ่อขอแม่ หกสิบบาทแค่เปิดโลกก็เปลี่ยน
และ อี พี หน้าจะมีอะไร ไม่เอาแล้วนะ ไม่กินแล้ว